สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นานี่มีรถมาเกี่ยวแล้วค่ะ รถเกี่ยวข้าวมาแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ รถเกี่ยวข้าว บรรยากาศรถเกี่ยวข้าวมาให้พี่น้องเบิ่ง ข้างบ้านยายเอริสค่ะ เพื่อนๆค่ะ เกี่ยวข้าวมาแล้ว อันที่แห้งๆกรอบๆแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาแล้ว รถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวเด้อค่ะเพื่อนๆ เอารถเกี่ยวข้าวมาให้เพื่อนๆเบิ่งอีกแล้ว เพื่อนๆค่ะ บรรยากาศกำลังเอาข้าวลง เพื่อนน้องกระรอก น้องกระรอกก็อยู่ต้นมะนาว บรรยากาศมาฝากมาต้อน พังอีกแล้วบ่น่ะ มาอีกแล้ว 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 รถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าว มาให้เพื่อนๆเบิ่ง อยู่อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น รถเกี่ยวข้าวน้อยค่ะ รถเกี่ยวข้าวน้อย เฮ้ย แต่กะไถงามคือกัน ค่ะ เพื่อนๆค่ะ รถเกี่ยวข้าวน้อย